สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้
เรามา review เยลล
เดี๋ยว review เยลลี่
ี่
นี่แม่ซื้อมาจากที่เซเว่นมั้งนะครับ
ว้าว
เอาเอา
เดี๋ยว
เอา อ่ะวายมันลื่น
มันติดแน่นตรงนี้
ฮอทดอกเฮ้ยฮอทดูเฮ้ยถูกแล้ว
ก็มีเยลลี่อยู่เยอะมาก
เฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็น
อ๋อ มันเป็นมัดเมโล่เหมือนกันครับ เหมือนมันคล้ายๆกันแต่รูปร่างไม่เหมือนกัน งั้น เดี๋ยวอาโปเอาเบอร์เกอร์ ผมเอาพิซซ่า
พิซซ่า
นี่ก็คือพิซซ่า
พิซซ่า
นี่ครับ อุ้ยน่ากิน
เบอร์เกอร์ ไม่น่ายักษ์มากกว่า
น่ากินมากเลยครับ
เฮ้ย ของโอมีรสโคลาด้วย
นี่ครับพิซซ่า เดี๋ยวผมเอาจานเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับจาน มากินกันเลย อืม อร่อยมากเลยครับ หวานหวานนะครับ หวานมาก ของอาโปอร่อยไหม มันเป็น มันไม่ใช่เยลลี่นะวันนี้ เป็นมัชเมลโล่
รสเหมือนเบอร์เกอร์จริงจังของอาโปอ่ะ
<laughs> มันเป็นมัชเมลโล่นะอาโปมันจะเหมือนได้ยังไง
เอาฟันเดี๋ยวฟันเดี๋ยว
โอเค อร่อยมากครับอันนี้ เดี๋ยวอันนี้เรากินได้หมดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอิ่มก่อนครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเคไปอันต่อไปกันเลย นี่ครับ อันนี้ดีกว่า อันใหญ่มากครับ มันเป็นไข่ดาวครับ นี่
เฮ้ยลองดูข้างหลังดูลองดูคู่มือดิ
นี่ครับมีวิธีการเดี๋ยวเขาว่าจะต้องทำยังไง กินยังไงครับ มาแกะกันเลย
นี่แม่ซื้อมาจากที่เซเว่นมั้งนะครับ
อ่าครับซื้อมาจากเซเว่น
ว้าว นี่พลาสติกพี่พลาสติกพลาสติก
อ่ะ
พลาสติก
มันคือไข่ดาว
มันมีพลาสติก
มันไม่ร่วงครับ นี่เอ้ยเดี๋ยวกระทะเป็นรูปหมีครับ
คู่มือ
นี่เจ๋งมากครับเป็นรูปหมีด้านหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวมาแกะไข่ดาวกันเลย
เอ้ย
อู้
โอ้ มีเม็ดเปาะแปะด้วย
มีส้อมกับมีดด้วยครับ อันเล็กมาก เดี๋ยวผมต้องใส่ใส่มันเป็นเม็ดๆอันนี้ครับ
เบ วันนึงก็มีเธอ ทำยังยังทำไม
นี่ มันเขียนว่ามันคือ popping candy ครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ ในกระทะรูปหมี
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ
ขั้นตอนแรกครับใส่ popping candy ใส่ลงไปเลยอโป
อ่าตอนนี้ก็ใส่เป็นผงแบบว่าที่เราเวลาเรากินแล้วมันจะป๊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 ะในปากใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ หรือว่าอันนี้มันเป็นเม็ด
Popping candy
popping candy ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ popping candy ไปแล้ว นี
นี
ป๊อป่ปี้
่ เดาว่ามันจะต้องเป็นเม็ดที่มันแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
แคนดี้
ใช่
เวลาเข้าปากใช่ไหมครับแล้วต่อไปเราจะใส่ไข่ดาวระวังหกระวังหก
แต่อันเนี้ยครับไข่ดาว มันดูเหมือนเปียก
อันนี้ให้ดูไข่ขาว
มีน้ำด้วยนะครับ
ยายาเดี๋ยวหก
มีน้ำด้วยนะครับ
มันมีน้ำอยู่ด้านในผมคิดว่า
มันมีน้ำ เราก็เลยคิดว่า
มันจะดังป๊อปแป๊ะเหมือนกับทอดไข่ครับเพราะอันนี้มันก็เป็นรูปกระทะด้วยครับ
อ้า น้ำหลุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
รูปหมีด้วย
กระทะรูปหมีครับกระทะรูปหมี
อ่า
น่ารักอุ้ยจะเกินปุยมุย
น่ารัก
มาใส่กันเลย
เรามาดูกัน
ก็ได้ครับ
โตแล้วอ้าวใส่ลงไปในกระทะลูกหมี
เทลงไป น้องหมี
สามสามมันจะไม่คว่ำใช่ไหมเนี่ย
เอาเร็ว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 ไม่คว่ำฮึบนี่แปะ
โอ้ ย
อุ้ยมีเสียงเงียบทุกคน
ใส่นี้ด้วย
อุ้ยเสียงทอดไข่ดาวอะ
ใส่ซอสด้วยครับใส่ซอสไข่ดาว
ใส่เลย
มันคือ
อืม
มันคือซอสไข่ดาวใช่ไหมเนี่ยครับ
นี่คือเจลลี่นี่คือแบบว่าพวกไอ้นี่แยมแยมมีแยมอันนี้อันนี้ถ้าเกิดเป็นไข่ดาวจริงๆก็คือซอสมะเขือ
ฮะ
ทูด มะเขือเทศไม่มีใครแก้เลย
โอ้
คุณ
ยเหมือนมันทอดจริงๆมากครับ นี่ครับ
ระวังมันร้อน มันไม่ร้อน
แม่ใจเย็น
ไอ้ทีนี้แม่ยอเย็น
อุ้ยร้อนยังเลยร้อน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 
โอ้ ยเวอร์ เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
ไม่ร้อนน่ะ
เอาเอาเอาชิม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 เห็นไหมหน้าตาไข่ดาวก็เป็นอย่างนี้
นี่ครับ นี่ มีช้อนกับส้อมอันเล็กมาให้ด้วย
หั่นสิหั่นหั่นเขาอุตส่าห์ให้มีดกับส้อมมาเอา happy เอาละป้อนน้องก่อนป้อนน้องให้น้องชิมอ่าน้องอาปากรอละ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่ะจิ้มส้อมอ่ะน้องชิมน้องชิม
นี่ครับ
อ่าม
อื
อื
ม
ม
อร่อยมากเลยครับ
รสชาติ อร่อยมากเลยครับ
ผมกินบ้างครับ ยังทอดไม่เสร็จเลยครับไข่ดาว
ทอดเสร็จแล้วมันป๊อแป๊ะอยู่
กินตอนยังทอดไม่เสร็จ
เอออันนี้ก็ดีนะสนุกนะสนุกแม่ว่า
พี่ยังไม่ได้ปิดเตา
ใช่ครับเจ๋งมาก
พี่ไอยังไม่ได้ปิดเตา
เอ้า
ก็มันคือพุดดิ้งครับ
เอาเร็วๆวันทูที งับ
อืม มันหวาน
เนี่ย
คือเนี้ยครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
ตรงซอสแดงๆนะครับตรงซอสแดงๆมันคือแยมสตรอเบอรี่ครับ
สามสี่ อยากกินห้าอัน
ครับอ่ะตักไข่ให้น้องหน่อยไข่แดงด้วยนะครับน้องอยากกินแย่แล้วน้ำลายยืดแล้วนะ
อืม ยังไม่ได้ยืดครับ
อ๋อยังไม่ได้ยืดเหรอครับ
จิบ
อ่ะโปเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆใกล้ไป ไก่ เอาอ้ำ
เดี๋ยว
อ้ำอ่ะวายมันลื่น
ได้กินหมดหรือยัง
ยัง
เอาจิ้มใหม่จิ้มใหม่อ่ะจิ้มจิ้ม
เอา นี่ครับจิ้มจิ้ม
วิวก็อย่าทำให้เละสิเอาเข้ามา เป็นไง
แยมอันนี้
เป็นไง
อร่อยครับ
รสชาติดีอืม
ผมกินไข่แดงมากกว่ายัง
จุกู
อืม อร่อยอร่อย
กัน
ไม่ยอมย้ายไปที่อันต่อไปอร่อยอืม
อื ม
ปาดาดา
สรุปอร่อย
อันต่อไปก็
อันต่อไปก็คือบาร์บีคิว
คือ
เป็นเยลลี่บาร์บีคิวครับมาแกะกันเลย
แกะหน่อย
อ้าว แกะให้โปอีกแล้วครับ อ่ะแกะอ่ะโปไปเลยบาร์บีคิว
นี่ไม่ใช่บาร์บีคิว
เพราะว่ามันคือเยลลี่ น่ากินมากครับ
นี่มันเหมือนเค้กมากเลยครับ
มันเหมือนกับเบอร์เกอร์ที่ต่อกันสูงๆครับมาชิมกินกันเลย
อ้าวเพื่อนๆ เขาให้จินตนาการ
อืมอร่อยมากเลยครับ
อื
อร่อยมากเลย
ม
รสชาติของมันคือเยลลี่ มันเยลลี่ มันหวานหวานนะเปรี้ยวๆนิดหน่อย
ไม่เคย
อืม เลยลองชิมอันที่สองแล้วถ้ารสชาติเหมือนเดิมแสดงว่าทุกอันรสชาติเหมือนเดิมหมดงั้นผมไปอันต่อไปเลย อืม อันที่สองรสชาติหวาน ครับ คือ มันหวานเกินไปมันหวานมาก มันหวานจริงๆครับน่าจะหวานเพราะว่ากินอันก่อนด้วยครับมันหวานแล้วกินหวานๆเยอะๆแล้วมันรู้สึกหวานมาก โอเคครับงั้นไปอันต่อไปกันเลยนี่มันจะเป็นอันนี้มันเป็นแบบมันเป็นเหมือนกับเป็นแท่งๆอะไรก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวมาลองกินกันเลยนะครับ
อุ้ยน่ากินมันเป็นแท่งสีเขียวๆครับ ด้านในก็มีสีขาวอยู่ด้านใน
สีฟ้าด้วย
อืมรสชาติมัน <laughs> เปรี้ยวมากเลยครับ
เราไปอันต่อไปกันเปรี้ยวหมดนี่แหละ
อืมแต่ก็อร่อยอยู่นะครับ
มีสีขาวด้วยมันบอก
ใช่ครับ สีขาวอยู่ด้านใน อร่อยครับ อืม มันเปรี้ยวอร่อยครับไม่ได้หวานแล้วไม่มีความหวานเลย ไปอันต่อไปกันเลย
เปรี้ยวหมด
อืม อันต่อไปนะครับจะเอาไหนครับปู
อันนี้
อันนี้นะครับอันใหญ่มาก เป็นฮอทดอกครับแปลเป็นไทยก็ฮอทดอกแปลเป็นไทยก็ หมาร้อนครับ ก็ทำไมภาษาไทยถึงเป็นหมาร้อนผมก็งงเหมือนกันครับ
หมาฮอตเหมือนแมวฮอตไงฟอป้าฮอต
มาครับมาแกะเปิดกันเลยโอ้โหมันติดแน่นตรงนี้
ฮอทดอกเฮ้ยฮอตดูเฮ้ยถูกแล้ว เฮ้ยจะยังไงต่อ
มัน มันดูไม่ค่อยเหมือนฮอทดอกนะครับ
เฮ้ยเราจะกิน
ดูจากด้านนี้เหมือนฮอทดอกนะครับแต่ดูจากอีกด้าน มันเหมือนตรงไหน ครับเปิดกันเลยระวังระวังด้วยนะครับ ผมอ๋อมันติดอันนี้อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองครับแกะออกแล้ว
อาบุ ลองกินผักกัน
นี่เขามันจะมีเป็นแบบนี้เลยเป็นฮอทดอก
ลองลองรสลองรสชาติดูดิลองลองกินผักลองกินแต่ผักดูดิ
เดี๋ยวกันนะปุ๊ ผมกำลังทำฮอทดอก
นี่คือฮอทดอกของอาโป
นี่ <laughs> และนี่
Is way
ใส่เข้าไปครับใส่นี่เข้าไป นี่ก็คือฮอทดอกของผม เออ เหนียว มันกินยากมากเลยครับมันเหนียวมากเหนียวจริงๆครับ อืม
อืม
อืม ตอนนี้คือผมพูดไม่ได้นะผม ต้องเคี้ยว มันเหนียวมาก
ใส่
สรุปคืออันเมื่อกี้เขาได้เป็นฮอทดอกนะครับคือมัน ก็อร่อยนะครับแต่ <laughs> มันเคี้ยวนานนะมันเหนียวมาก
ใช่ครับ
โอ้ยเหนียวจริงๆแล้วผม
อันต่อไป
เมื่อยปากแล้วครับเคี้ยวเยอะเกินไป
อันต่อไปก็คือ
อันต่อไปเราก็จะกิน นี่ครับ มันคือเจลลี่แบร์
เจ้า My name's Gummy Bear My name's Gummy Bear Gummy gum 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 gummy gummy bear
นี่ นะครับ เดี๋ยว อย่าร้องเพลงก่อน นี่ มันก็จะเป็นเจล เบมันเป็นรูปหมีนะครับใส่ชุดลูกเสือ มากินกันเลย โอ้ยเป็นหมีครับสุดยอดมาก
อุ๊ยน่ารักเกินปุยมุยน่ารักเกินปุยมุยน่ารักเกินปุยมุย
ไม่กล้ากินอ่ะ ผมไม่กล้ากินนะ
ลองกินดูก่อนไม่น่าเลย
อ่ะงั้นกินคำเดียวดีกว่าครับกัดเลย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสส้ม ของผมรสส้มครับ อร่อย
ของรสสตรอเบอรี่
จะเปรี้ยวครับอืมของบัวรสสตรอเบอรี่ครับ
โอกาสหูแล้ว
กินคำเดียวดีกว่าครับมันเปรี้ยว
มันมันคือฮักกี้เพราะว่าหัวมันเหมือนฮักกี้
ไปอันต่อไปกัน
เอาละ ตึงตึง
อันนี้ครับมันก็จะเหมือนกับอันนี้ แล้วก็คล้ายๆกับอันนี้นะครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนกันแค่สองนะครับแต่ด้านในมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันครับมาแกะกันเลยอันนี้ผมดูแล้วมันเป็นเหมือนเส้นๆนะครับสีใสรุ้ง
แกะหน่อย เฮ้ย
มันจะเหนียวไหมมาดูกันครับ อุ้ยอะไร
เอ๊ะน่ารักน่ารัก
เป็นสีใสรุ้งเลยด้วยครับ <laughs> ไม่เหนียวครับเปรี้ยวมาก
ปาโกตดได้ไง
คำเดียวครับ ไม่กินอีกคำหนึ่ง เปรี้ยวเกินไปครับทนไม่ไหว ไปอันต่อไปกันเลย โอ้ยเอาอันไหน โอ้ยอันนี้ครับนี่เป็นไก่ทอด
ปีกกระทอด
มากินกันเลย นี่มัน
ปีกไก่ทอด
นี่มันคือ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอดที่จริงมันคือน่องไก่
น่องไก่ไม่ยับงาม
โอ้โห น่องไก่ครับ น่ากิน
ดูของโอดิ เหมือนจริงไหม
อือหือ
จริง รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว ส้มครับ
ถ้าโอไม่เปรี้ยว
โห ผมทนกินอีกไม่ไหวครับอันนี้ มันเปรี้ยวมากครับ
อันต่อไปก็คือ
ปิดนะครับปิดกัน
แต่ในนั้น
อืม นี่ก็คือเยลลี่รูปปลาหมึกครับ
อืมเขาบอกว่าเปรี้ยวด้วยนะ
เดี๋ยว
แบบนั้นเราไม่กินเราแบบนั้นไม่กิน
ผมกินเปรี้ยวมาหลายอันแล้วมาดูกันว่าอันนี้
จะเปรี้ยวขนาดไหน อ่ะไปเร็ว
แต่อันที่ผมกินมานะครับตั้งแต่เริ่มคลิปจนถึงตอนนี้ เปรี้ยวสุดที่ผมกินมาก็เออ ก็อัน อันนี้ครับ เปรี้ยวสุดแล้ว
อันนี้น่าดูเปรี้ยวมากเลยแม่ขอชิมบ้างสิ
ได้ครับ
อ่ะเอาเลยลูก
มาครับ มากินอันที่เป็นปลาหมึกกัน อุ้ย
ขอดูหน่อย
อะโปลุกทำไม
อุ้ย
โอ้อัน นี่ นี่ครับ
เจ้าของน้ำโป
โอ
มันเหมือนกับ้ตาย
ย
เป็น
แล้ว
น่ารักไหนของอโปเป็นยังไงลูก
ปลาหมึก นี่ครับเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึก
มันผมไม่กล้ากินนะ
ทำไมอ่ะโอ้โหทำเสียงดูทำเสียง
กลายเป็นเส้นผมแล้วกลายเป็นเส้นผมแล้ว
ผมไม่กล้ากินเลย
ไหนอะปลาหมึกอะน่ารักอะมีสองตัวเองเหรอ
ใช่
อ้าว
มีทั้งแพ้มีสองตัวโอเค
หนึ่ง ซองดูใหญ่นะครับไม่ได้มีอยู่หลายตัวนะครับ
มีสองตัว
สองตัว มากินกันเลยกินหนวดปลาหมึกครับ
ไม่กล้ากินอ่ะน้องน่าอยากอ่ะ
ไม่กล้ากิน วางวาง
รสชาติเป็นไงอะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหมโป ไม่เปรี้ยว
อโปไม่เปรี้ยว เดี๋ยวไปอ่านต่อไปกันเลย
ผมไม่ชอบกินเปรี้ยวเลยครับ
อโปไม่เปรี้ยว
มันเปรี้ยวเกินไปผมกินไม่ได้
โอให้คะแนนยี่สิบเลย
อืม
อันต่อไป มันก็คือฟัน กินฟันกันเลย
โอ้โหอโปไม่ใช่ละอะไรพี่ไอ พี่ไอใส่ผิด พี่ไอใส่ผิด
เฮ้ยของพี่เป็นฟันฟันสีเหลือง
ทำไมฟันเหลืองอ่ะของโปเป็นฟันขาว
ฟันไม่ได้แปรง
กัดไว้กัดไว้ลองกัดไว้ไอ้บอลลองกัดพองับลงปาก
ฟันย่างไม่ได้แปรง
โอ้โห จริงๆแล้วมันต้องใส่ไว้บนเหงือกครับ
น่ากลัวไหมครับ
ยัดเข้าไปใต้เหงือก
ก็เมื่อกี้ของผมก็ทำแบบนั้นแหละครับ
น่ากลัวไหมครับ
อ๋อยัง
สำหรับคลิปนี้ของที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คืออันนี้
อ๋อ
ของของที่เราชอบที่สุดคือทั้งหมดเล
โอ้ยและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดอย่าลืมอย่าลืม
ย
อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามช่อง
อ๋อใช่
อัยย์อาโปสตอรี่ กดไลค์กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งสวัสดีครับ บ๊ายบาย